สวัสดีค่ะ วันนี้ยูริก็จะมารีวิว ไอ ดี หลักของยูริเองนะคะทุกคน แล้วก็มารีวิวอ่ะ คิว แอนด์ เอ ตามที่ทุกคนได้ถามในใต้คอมเมนต์นะ ไอ ดี หลักอันเนี้ยยูริแบบยูริปั้นมาเองกับมือเลยนะ ตอนแรกยูริเล่นมาประมาณหนึ่งปี ก็คือเป็นสายฟรีมาไม่เติมอะไรเลย ประวัติก็แบบเออเคยยูริเคยแบบยัดกบม่วงใส่เซเว่นตัวเนี้ยสิบแปดตัว ตอนนั้นอัพเป็น hyper ด้วยนะ โอ้โห โคตรเท่ <laughs> ชอบมาก ไม่รู้เหมือนกันทำไมแบบมองกลับมาตอนนี้นี่คือน้ำตาจะไหลแล้ว จริงๆนะ ไม่ได้โกหกยูริเอากบม่วงใส่ตัวเนี้ยสิบแปดตัว อืม นั่นแหละ ก็แบบ อื้อหือ เป็นประสบการณ์แรกในชีวิตเลย สำหรับคำถามนะที่มีคนถามมาในคอมเมนต์ที่ยูริเหมือนแบบเห็นแล้วก็โอเค รู้สึกอยากตอบแบบเนี้ย ก็คือคำถามแรกคือ ถามว่าทำไมเพิ่งเปิดช่องมาแล้วผู้ติดตามถึงได้เยอะ ก็คือตอนแรกยูริได้แบบ รีวิวสกุชชี่นะคะทุกคน ยูริขายสกุชชี่สมัยตั้งแต่ตอนปสี่ ปห้าแล้วแบบเนี้ย แล้วอันนี้มันเป็นช่องเก่าช่องร้างของยูริ ตอนที่กลับมาทำ LINE Rangers ก็คือมีผู้ติดตามหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบจริงๆนะ แล้วก็ แบบว่าตอนแรกตื่นเต้นมากเลย ถามว่าแบบยูริมีผู้สนับสนุนด้วยนะทุกคน คือคุณโตโร่นะคะ เป็นแอดมิน อ่า ชื่อธีรพัฒน์ลิ้มจำเริญนะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมไปเติมแพ็คที่ร้านของโตโร่ได้นะ สะดวกแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ จะมี รับเติมเกม รับเติมรูบี้ รับเติมแพ็คนั่นนู่นนี่ต่างๆ สนใจก็ทักไปสอบถามได้เลย โอเคนะคะ ต่อไปคำถามที่สอง อืม ยูริอยู่จังหวัดอะไร เรียนที่ไหน เออ หน้าตานั่นนู่นนี่ โอ้ บาบาบา หลายอย่างเยอะแยะมากมาย <laughs> ก็ ยูริเป็นคนอุดรนะคะ อยู่จังหวัดอุดรธานี เป็นคนอีสาน เป็นคนอีสานอีหลีเด้อ เว้าอีสานได้พร้อม ฟังออกบ่ บางคนที่เป็นคนอีสานก็จะฟังออกนะ แต่บางคนที่เป็นคนไทยก็อาจจะฟังยากๆหน่อย ยูริอยู่โรงเรียนกุมภาวาปีนะคะ แล้วก็ มีแม่ชื่อหนิง มีพ่อชื่อนุ โอเคไหม แม่ชื่อพิสมัย พ่อชื่อพิษณุ <laughs> เออ ก็นั่นแหละ อยากรู้ประวัติมาก ยูริอายุสิบหกปีค่ะทุกคน สิบหก อยู่มสี่นะ ใครแบบรู้จักก็เออที่โรงเรียนทักทายได้นะ ยูริแบบ ยูริชอบทักทาย friendly ยูริชอบมากเลย <laughs> แต่ถามไปแบบก็เขินๆอยู่นิดนึงนะเวลามีคนเดินมาอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ถามว่ามีคนมาด่ายูริไหมอะไรแบบเนี้ยยูริว่ามันต้องมีบ้างแหละไอ้พวกที่มันหมั่นไส้ใช่ไหม เออ คือแบบ เราไม่สามารถบังคับจิตใจของทัศนคติคุณได้นะคะ ถ้าคุณจะชอบเราในมุมมองของคุณหรือว่าเกลียดเราในมุมมองของคุณเราก็แบบไม่สามารถเปลี่ยนได้อยู่แล้ว คุณต้องเปลี่ยนตัวของคุณเองนะ เราก็อยากให้คุณเปิดใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็แบบเออเราเรารู้สึกดีนะ เราอยากเป็นมิตรกับทุกๆคนนะคะ เราไม่เคยอยากเป็นศัตรูกับใครนะ โอเค นี่ยูริมาทำ stage เชียร์ อื้อหือ เมาท์มอยวันนี้ได้สนุกปากมาก ยูริมีความสุขนะที่ยูริได้ทำช่อง YouTube แบบเนี้ย เพราะแบบยูริแบบมีทุกๆคนเป็นแบบมีคนคอมเมนต์ยูริก็ดีใจแล้ว คือถามว่ายูริตั้งเป้าว่าจะอยากเป็นคนดังไหม ยูริไม่เคยอยากเป็นคนดังจริงๆนะ อันนี้อันนี้พูดจริงๆ เพราะว่า หนึ่งคือถ้าเป็นคนดังปุ๊บใช่ไหม มันก็จะมีทั้งคนที่ชอบและคนที่ไม่ชอบ ยูริไม่ได้อยากเป็นจุดสนใจขนาดนั้น แล้วที่สำคัญแบบมันก็จะมีทั้งแบบเออคนที่เกลียดแล้วก็คนที่ไม่เกลียดเราแบบเนี้ย ยูริก็แบบ ขออยู่ในมุมของตัวเองแบบนี้ก็ได้ดีกว่า นะคะ โอเค <laughs> ไม่รู้มันเขินๆยังไงก็ไม่รู้ อืม ชนะ โอเค ยินดีด้วย stage clear ยูริชอบเล่นเอาขนนกอันนี้มากเลย มันได้เยอะมาก แล้วก็ นี่เลยนะ จะเป็นตัวในทีมของยูริ ยูริปั้นเองหมดเลยนะทุกคน แบบ โอ้โห ดีใจมาก กว่าจะมาถึงจุดๆนี้ได้คือมันยากมากอะ เรามีอยู่สิบตัวนะ แล้วก็จะลองสุ่มสล็อตกันเลย กดไปรอบเดียวพอ ถ้าดวงมันจะได้มันก็จะมาเอง แต่ว่าถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่เป็นไรนะ ก็จะมาลุ้นกันเลย โอเค หนึ่ง สอง สาม ฮึบ เออ นี่เห็นไหมบอกแล้ว ไม่มาก็คือไม่มา มาก็คือมา <laughs> โอเค เดี๋ยวยูริลองสุ่มอันนี้ดีกว่า เพื่อให้มันแบบรี แม่ โอเคปังมาก <laughs> เรียบร้อย ก็อันนี้จะเป็นการตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ คร่าวๆของยูรินะคะ ถ้าสมมุติว่าแบบเออมีคำถามสงสัยอะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยยูริก็จะมาตอบทยอยตอบเรื่อยๆนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ